จะไปจักนะสนะ
หัวใจก็ไม่ทัน
นั่นตลาดเรา
หลานมันเท่าริ้วอ่ะ
เจอ รุ่นใหญ่เลือดใช่พุทธพาย
<laughs> เออ
หยอกว่าหัวกันพี่น้องเลยเนาะ
ไม่หยอกก็ไม่ได้หัวเนาะ
ด้วยเพิ่นไปแต่หึงแล้วบ่แม่
แม่น
ไปแต่หึงยังไม่ได้มาง่ายดอกกูไปดงใหญ่อยู่นะ
ไปไกลเนาะ
ทางคำหนักทางคลอง
พูดเลย
ทางนาตะวันพุ่น
จะได้ โอ้
มันเป็นไปน้ำมันนี่ได้ทางนาตะวัน
แล้วไปว่าหัน
มื้อนี้บ่ได้เข้าบ่
เป็นไหนบ่ได้ไป เฮียนอยู่ไสน่ะ
ต้องเรา
น้องกะลอง โอ้ อยู่ห่านี่ คุงมา
สบายดี
ถามก่อน
ผู้ใดเอ็น ได้ยินข่าวเมื่อกี้นี่นะ
เบาอันได้ยินข่าวว่าทุกคนไปเอาเมียมื้อนี้
ผู้ใดส่งข่าวกี้นี่
บ่พร
โอ้ หมอพรส่งข่าว
เดี๋ยวมาพังนำกันเนาะพี่น้องนี่
เอ้า
อยู่คิวเซโน
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
มาไว้ได้บ่เพราะว่า ฝนเอื้อก
เร่งจำ
อยู่ในคิวเซโนนี่ เอากระแลดมาไว้หนึ่งที่ไปก็บ่อลาวพาเพลิน
ทางทีมงานส่งมาเนาะพี่น้อง
โอ้
ขี่รถจักรนี่แหละเพราะมันลุยขี้ตกขี้ตมได้ไปหนึ่งสินอนค้างคืนดิ ผิดห้องไปนอนดักเอาอยู่เลยเดี๋ยวนี้นะ ไปแล้วแถวอัน หัว ซีบังพายนั่นแหละแถวๆนั่นแหละบ้านนาโซนาซอยน่ะนะ
บ้านนาซอย
บ้านมณีดอกมณีราชแถวๆนั่นแหละ
โอ้มานีราช
จะได้วิวบ่ วิวหลักหมื่นได้ปะเนี่ย เราเมียเนาะ ห้างลูก
ไปบ่
เนาะพี่น้อง
อยู่คิวเซโน
โอ้ตู้ก้อนจะเอาเมียอะไรพี่น้อง
ประตูก่อนเที่ยวเมีย
ป้าด
อ๋อเฮาต้องไปทำข่าวด่วนได้แบบ
ไว้ทันใจ
ไปทำข่าวด่วน โหดเทพประตูก้อนนี่
เฮ็ดจั่งใดบัด
ไปได้เอาระบบอันนี้ฮะ
ตอนนี้กำลังเตรียมหมูไว้
เตรียมหมู
เตรียมหมูคอตะแลงเลยนี่หรือจะเอามาเลย
ป้า ดตะมืออื่นเลยเสียมาเลย
มื้ออื่นเลยจะเอามาเลยนี่
ป้าดตะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่บ้านหลงคันคู่พี่น้องเนาะ พาพ่อเฒ่าพายเขามาทักทายสาวพรเพิ่นเพราะว่าเขามาจากโนนหังพี่น้องเนาะก็เป็นทางผ่านก็เลยแวะมาถามว่าแม่นความจริงบ่สิ ลมกับพ่อเฒ่าก้อนว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เด้พี่น้อง แม่นความจริงบ่ว่าซั่นสิลมกับพ่อเฒ่าก้อน เนาะจักสิว่าจังไดล่ะพ่อเฒ่าพายเพิ่น จีบ เนาะพี่น้องสิจีบต่อบ่หรือว่าจังใด ต้องมีการแย่งชิงกันละพี่น้องเอ้ยตอนนี้
โลน้องว่าว ตาโลมัน
เพิ่นบ่อยู่ซ้ำเนาะ
ไปให้ปวก
หาเฮ็ดปวกอ้าวเฮ็ดปวกออกอีกเด้อบ่นี่
ปวกออก
อ๋อ <laughs>
บ้านดง
เห็ดปวกออก ผู้ใดได้หลายๆบ่ไปหาแต่เก่า
โอ้หักไปมันเช้ามันก็ไป
โอ้เห็ดปวกหยังอันแม่ใหญ่
เฮ็ดตัวเขาดอติยำเนี่ยมันออกบ่
เห็ดปวกเขาหรอ
ดอกมันใหญ่เด้ น้อย
<laughs>
ขาวนะ
เห็ดปวกเขาหรอประตูเอ้ย ก็มีคือกันเนาะ
อันนี้แหละ
บัดออกด้า
ดำมาเด้มันดำๆนะพวก
บัดนั้น
มันน้อยๆดอกน้อยๆเนาะ
ดำ
เนาะพี่น้อง
ก็เท่า
บ่มาบ่พอ
พลาดโอกาสเนาะพวกเราบ่นี่
<laughs> พลาดแล้ว
พลาดโอกาส
ว่าสิเห็น เคยมาบ่พวกเรา
นะ
เคยมาอยู่บ่
<laughs> บ่ได้มานั้นนี่ยังเชื่อแล้วก็มาแล้วแทนน่ะเนาะ
แต่ว่าบ้านนี่นี่เคยเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
คนบ้านแม่บ่เคยนะ
โอ้บ้านแม่พ่อเฒ่าอยู่นี้
คนนี้ก็บ่จักบ่
บ่ข่อยบ่ฮู้จักเจ้า
เฮ้
พ่อเฒ่าพายเจ้าจักบ่
นี่
ข่อยก็ลงเจ้าคือกันนั่นแหละข่อยก็จะเฒ่าปานนี้แหละจะแขวบ่มีเลย อย่าเว้า
เจ้าชื่อจังไหนนี่
แม่แววเป็นเฒ่าแวว
แม่เฒ่าแววฮู้จักบ่พ่อเฒ่าพาย
บ่จัก
ฮะ
มันทะลิจะไปประจักษ์นะสนะ
บ่จักก็ไม่ทะเล
นั่นตลาดเราของหลานของเรา
อ่ะ หลานแม่เฒ่าหลิวอ่ะ
เจอ รุ่นใหญ่เลือดใช่พอทุกพาด
เออเตือน
เออ
หยอกว่าหัวกัดพี่น้องเลยเนาะ
ไม่หยอกก็ไม่ได้หัวเนาะ
ด้วยเพิ่นไปแต่เฮิงแล้วบ่แม่
แม่น
ไปแต่หึงยังไม่ได้มาง่ายดอกกูไปดงใหญ่อยู่นะ
ไปไกลเนาะ
ทางคำหนักทางคลอง
พูดแล้ว
ทางนาตะวันพุ่น
จะได้ก็ โอ้
บ่ได้มันไปน้ำมันนี่ได้ทางนาตะวันพุ่น
สิพาลงนะ จะแล้วไปว่าหันเลยแหว
เออ
เออหาแถวนะ
โอ้ยคนอยู่ในดงเนาะ
แม่นบ่เห็นบ่เห็น
ลงไปได้ใช้ลงกับเป็นแปลนหนึ่ง
ดงนะจะเขาจะไปดอนไหนเขาก็บ่ฮู้
ดีบ่ดีก็ ในใจมันก็ยังเบิดเลยเลาะทับนั่นแหละมันไม่ได้มีดงหนึ่ง
ว่าสิมาอันเฮ็ดเส้นพอทุกก้อนเนาะ
แม่น
เออ
พอทุกก้อนได้มามือน่ะ ก็มาหาผู้สาวเพิ่นว่า
มาเล่นนี่เนาะ เออ
เออ
มาบ่พ้อเพิ่นบ่เห็นเพิ่น
ต่างเช้าเมื่อยเนาะบ่เฒ่าเนาะ
อืม
แป้งก็ได้
<laughs> บ่ฮู้จักเนาะอยู่บ้านนี่ฮู้จัก
แต่ข้าวยัง คุยแต่ข้าวยังหนุ่มเขาก็จื้อจื้อเท่าทีเขาก็บ่ได้จื้อเลย
เอ
แต่ข้าวหนุ่มก็ไปจับอึ่งจับอิ่งอยู่โคที่บ่จื้อจังได้จ้ะน้าพายน้าไข่แบนเพิ่นว่า
อ
เออเนี่ย
ก็จื้อแล้วเฮ้ย
คนในบ้านนี่พ่อเฒ่าพายฮู้จักนี่มีไผแน่เว้าชูละพังโพด
คุบนี่ก็จักมาแล้วคุบนี่ก็ได้
เราก็ลายเราก็จื้อมาแล้วนี่เราก็จื้อแล้ว
เออ
คุมพวกนี้มันก็คุมเนื้อมันก็ได้ละบ้านแม่เนาะ
ห้องเข้ามากี่แล้วก็ห้องทักกูคนได้กี่นี่
นี่จุ่มเขาอีโพนอีเพนให้นานทานเขาอีโพนก็ไปนั่นเราอ่ะ
เอาว่า
โอ้ละจักแล้วเนาะจื้อมัด
เราจื้อเด้
วคนนั้นเขาอีปองอีแจงมันก็ลืมกันเนาะ
อืมเขาอีปองโพนลูกชาวมัน
แม่น ยังว่าผู้ที่แจกเข้านะก็ลูก
อืม
แล้วก็ กว้าง กว้างมันทิศไผทิศ ทิศอีปองบ่
มากว้างนะ
กว้าง
มากว้างปีลูกปีเจ้าก็ได้
หูจักอยู่ว่า
มากว้าง
มันจะว่ามันทิศ อีปองบ่ผู้ที่สอง
อีปองเอออีปองมันใช่มีแต่อีปองอีโพนนี่ ลูกอีปองอะไร
บ่ได้ว่าว่าลูกนะครับบ่ได้ว่าว่าลูกว่าอัน บักกันตายเนี่ยเป็นลูกมกกว้างหัวจักบ่บักกันตายสิแจกเข้ามืออื่นนี่นะ
เออฮู้ฮู้ฮู้เออฮู้จักฮู้จัก
กว้างน่ะไปเอาเมียอยู่แก้งกอกทิศเฮือนแม่เฒ่าจอมแน่ แลอันบักอันตายนี่นั่นไอ้น้องเราเลี้ยงมันบ่ได้เลี้ยง หัวจักบ่บักอันตายในบ้านสิแจกเข้ามืออื่นนะฮะ แล้วเขาออกอยู่หอมมาลา ตะกี้ว่าผู้อื่นได้ยินแต่อีโลว่าโอ้ยกับพี่น้องเฮานี่แล้ว
นั่นแหละเขาอีเกียดเขาอีปองเขาปะอ้อง
ลูก เออ อันนั้นแหล้วจังว่า
เขาอีวันตาก็แม่นแหละ
อาพัวแล้วบ่ชาววันตา
มันก็สิเอาผู้ใด
อืมรุ่นเดียวว่าพ่อเฒ่า
<laughs> คือบ่เดียวหั่นแหละเนาะ
โอ้ ยพาพ่อเฒ่ามา
อยู่ผู้เดียวคนละ
อยู่พี่เป็นหยังไงนี่อยู่บ้านเกิดอยู่บ้านนี่บ่พ่อเฒ่า
มาก็ได้แล้วเนาะเจ้าวันตาแล้วนะ
อืม
เกิดอยู่บ้านนี่บ่พ่อเฒ่าพายนี่
บ่ได้เกิดอยู่โรงงาน
เกิดอยู่หนองไห้เนาะ
บ้านบ้านแม่เนี่ย
บ้านแม่ซื่อๆ
บ้าน
อืม
แม่ก็อยู่บ้านโพนไฮ
อืม
เออ
มาอยู่บ้านนี้เลยเป็นไดเด้เนาะ
<laughs>
มาอยู่บ้านพวกบ้านเขา
บ้านกกบ้านเขา โอ้โหเตอะ บ้านนี่เพิ่นมีแต่เฮ็ดอันพลอยนี่หลายเนาะ
เอ็ดพอยอันนี้แหละ
โอ
มันก็เอาไปตัดไป
้ เฮ็ดชงบ่นี่นะ
เอาน้ำเวียดเอาไม่ใช่เวียดเอามาให้
เอาเวียดมาส่งเฮ็ดส่งหมดพูด
เออ
เวียดพูมันสั่งเอามาแต่ปักเซผมยัง
แล้ว โอ้
กันตาลนี่บ่
เออกราบกราบกราบ
กับตาลนี้
แล้วมันเบิดแล้วกาบมันไป
อืมแล้วบัดนี้เฮ็ดส่งให้เวียดนี่ราคาเท่าไรแพงบ่
บ่จักแล้วของมันเนาะเอ็นมันก็สิบ่แพงปานใดนะ
แล้วขายไปที่ลายไปแล้วก็
เออ
บ่จักน้ำเขาเขาก็บ่เคยเห็นของเขาได้
พอพันละ10ละ20บ่ได้มันมันได้ มันมันได้อันคอยเป็นตาม
รู้จักเอาอันนี้มาเฮ็ดใช้ประโยชน์เนาะ
อืม
ว่า
ใช้ประโยชน์ได้เฉยผู้
ก็เบิ่งนะพวก
ไปเบิ่งดูจักหน่อยก่อน
ควรแต่งจักทุบมันก็มีฮะ ก็ยอ
ปั่นเอาสิมันไว้นะคะบุกบุกปั่น
มันไวเลย
ไว้
อืม
เออ ก็ได้เพื่อนไปจ้ะเพื่อนเจ้า
เพิ่นรับเฮือนลูกชายตัวนี้เฮือนลูกไผ่ ตัวนึงก็นี่พี่เฮือนข่อยตัวนี้
เออ
ป้าบักแววอยู่ในเฮือนโกเฮือนเขา
เออเออ
แล้วเฮ็ดบ่เกิดบ่ในกล่องนี่นะครับ
จังว่ายังบ่เฮ็ดออกแล้วบางหันออก
กินได้บ่
เฮ็ดหยังอะน่ะ
เฮ็ดต้านเฮ้ยเอิ้นมาเฮ็ดตานแต่มันออกในขี้จาน
เออ
กินได้บ่
แซ่บได้
โอ้ เอ็ดตาล
โอ้ ดับมันพุ่มคือเฮ็ดเพืองนั่นแหละ
อืม เห็ดเพืองนี่เคยกินเห็ดตาลบ่เคยกิน
แต่เฮ็ดตาลนี่บ่เคยเนาะ
แม่
โตโต
ตีรถ
เนาะ ไปแต่เช้าบ่มาแล้วมั้ง
จักคนลูกชาวพร
สอง ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
เออ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่งสองคน
ใหญ่เป็นบ้าชาวว่าแต่บ่
โอ้มันอยู่ กรุงเทพ
เออ
นายหนึ่ง
ผู้ชายนี่อยู่กรุงเทพบ่ ผู้หญิงนี่อยู่นำแม่
อยู่นำแม่
18 ปีได้แล้วอ่ะ
ผู้หญิงก็ได้
แม่น
ใช้เอาลงมาเบิ่งในกว่าเนาะ
แม่น
ผู้หญิงก็มีปากอยู่นำที่นี่
ฝากอยู่
เอ้ยลงมานะบ่เฒ่า
นั่ง
ไอ้
ลง
ลงมา
พี่ไอ้
มาให้เบิ่งแน่
ลงมา
ไอ้เอ้ย ลงมาพี่ไอ้มาเด้อ
เออนี่เนี่ย
ลงมานั่งเป็นหมู่แล้วมาเด้อนาง
เออมามาบ่พ่อแม่ก็พ่อลูก
แม่น
น้องเพิ่นเข้าโรงเรียนไหน
ยังเข้าเรียนอยู่
แม่น
เขา
เข้าโรงเรียนมปลายบ่
เออ
ถ้าถามน้องเพิ่นเบิ่ง ว่าเรียนอยู่ห้องใด
พ่อน่ะไปเอาเมียทางไหนนี่
แล้วโอ้ย
ไปจัก
ทางปักเซผม
พ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นำเนาะ
อ้าว
เขาปะเฮ้ย
ปะกระเตยเนาะ
ปะกันตั้งแต่อีมันยังน้อยๆอันนี้ยังน้อย
เออจะยังไงเนาะ
อืม
อยู่เฮือนหลังคุณน้องเจ้าไหลนี้คือว่าอะไร
แต่ของอยู่นี่เองเนาะ
ชีวิตอยู่หันเป็นผัวโพนมาคอยอยู่ วันนี้ง่ายมาคอยอยู่นั่นตัวเองนี่
อืมเอา
เก็บไว้ก็ว่าแม่นนะ
ธรรมดา
เก็บไว้คนจัดคน
เนอะ แม่นแม่นแม่นแม่เฒ่าเอ้ย
มันคือเมื่อบ้านก็จักบ่จักทางเมื่อบ่ทางเมื่อ
กันที่เมื่อบ้านก็ไปจากทางเมืองทางมา
บ่จักดอก
อ
ไปื
มเด้ลูกสาวเราก็
เพราะว่าเด้
แม่น
พวกพม่าพวกอันเขมรนี่ก็ได้ออกจาก
เด้
เอาลาเป็นบ่นี่
ประเทศ ก็เป็นนั่นแหละ
เราใหญ่อยู่ลาวเนาะ
เอาเลยมันเกิดอยู่ลาว
แพทย์
ฮะ
ลาว
ให้เก็บก่อนไป
คือไผ
เอาก่อนเอาเมียอะไร
ฮะ ใคร
อยู่ไส
ที่บ้านเมียไปแล้ว
โอ้
ถ้าแค่คุ
บ่นะเนี่ยบุคคลเห็นของไทยเนี่ย
ห่าง
อ๋อเราก็นำเมียแล้ว
ที่คอมันแรงอยู่นะ
โอ้
เจ้าจะขึ้นไปวันนี้นะ
บ่พรจะไปแล้วนะ
โอ้
ปาเตอ พาไปนี่
ไปบ่
กล้าไปนะ
เคยบูทางไปปะ ไป
เอ้า บ้านคำมันคือไกล บ้านได้แท้
อ๋อลูกสาวพร
แถวบ้านนาศอกบ้านมณีราช
น้าสอบบ่ ฮะ
นี่ละ
บ้านนาศอกบ้านมณีราช
น้าสอบบ่อยู่
นะ
พาแกงเฮ็ดไปน้อยเดียวน้าสอบ
เออ แกงเฮ็ดนี่
แต่แม่มันก็อยู่พระมันก็ขึ้นเมืองเขาไปแล้ว
แถวบ้านมณีราชนี่
โอ้
นี่ล่ะมันก็อยู่กกขัว
ก็คือ
บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล บ่ชงที่ไกลนี่นี่
เอา พัดเพื่อพเวียงจันทร์โทรมาเพราะว่าหามรถหามลางแม่น
ลัดไปได้ป่ะเถาทางลัด
ละ
เพิ่นไปทางอัน โนนยางลัดไปทางโนนยาง
แม่นนู่นยากเนี่ยมันทางยาก
มันลัดไปดงบักไผ่
ว่า
นั่นน่ะ
อ๋อ
กูบอกวิข่าว
แม่จะไปหาเฮ็ดปวกบ่ล่ะ โอ้ไปแต่เช้าพู้นบ่
เป็นเอฟซีแต่โทรก็บ่ได้แน่นี่ว่า
เดินแล่นไปก็ยังไม่เสียเวลา
โอ
ยักเขาบ่เปิดเครื่องเนาะ
้
เก็บไปก่อนก็ได้
อย่างนี้สภาพเป็นมาแล้วเอาเด้อ
<laughs>
ที่ว่าจะเอาเมียบ้านดงว่าฉันว่านี่
อืม
จักปีแล้วผู้ชาย 16
16 ปี โอ้โหก็นึกว่า18นี่ได้ยินแม่เพิ่นว่าใกล้สิฮอด18แล้วฮะ
สงสัยสิชื่อบ่
สงสัย ว่า18ได้ยินแม่แล้วว่า
พอเท่า
เฮียนห้องไหนน้องล่ะ เฮียนม.6 ได้ไดนี่ ป้าปีหน้าก็จบแล้วม.7
แม่น
ป้าเฮียนเก่งอะลีอายุ16 ปี
มื้อนี้บ่ได้เข้าบ่
เป็นไหนบ่ได้ไป เฮียนอยู่ไสน่ะ
ลูกเรา
น้องกะลอง โอ้ อยู่ห่านี่คุงม.7 บ่ โอ้คุงม.7
ไปข่าวด่วน
เนาะพี่น้องเอ้ย
ได้ข่าวว่า ตู้ก้อนเอาเมีย
เลือดเติบ
เนี่ยเพิ่นหาอันนี้บ่อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจก็ได้ยินแต่
เอ้า บ่แม่น สบายดีก่อน
สบายดี
ถามก่อน
ผู้ใดเอ็น ได้ยินข่าวเมื่อกี้นี่นะ
เบาอันได้ยินข่าวว่าตู้ก้อนไปเอาเมียมื้อนี้
ผู้ใดส่งข่าวกี้นี่
เบาพร
โอ้ หมอพรส่งข่าว
เดี๋ยวมาพักนำกันเนาะพี่น้องนี่
เอ้า
อยู่คิวซีโนว่าสิไป
ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
มาไวๆได้บ่เพราะว่า ฝนเอื้อก็สิออกได้นี่
เร่งจำ
อยู่ในคิวซีโนนี่ เฮาก็แล่นมาไวๆหนึ่งสิไปก็บ่ลาวพาเพลิน
ทางทีมงานส่งมาเนาะพี่น้อง
โอ
ขี่รถ้จักรนี่แหละเพราะมันลุยขี้ตกขี้ตมได้ไปหนึ่งสินอนค้างคืนอีก ผิดห้องไปนอนดักเอาอยู่พุ่นเลยเดี๋ยวนี้นะ ไอ้เนี่ยแล้วแถวๆอัน ขัว ซีบังพายนั่นแหละแถวๆนั่นแหละบ้านนาโซนาซอยน่ะนะ
บรรณช่อย
บ้านมณีดอกมณีราชแถวๆนั่นแหละ
โอ้มณีราช
ไปเด้ออยากได้วิวบ่
ปุ่น
วิวหลักหมื่นได้บัดนี้นะ เราเมียเนาะ ในห้างลูกใน
ไปบ่
เนาะพี่น้อง
อยู่คิวเซโน
โอ้ตู้ก้อนจะเอาเมียอะไรพี่น้องเอ้ยป้า
ขอตู้ก่อนเที่ยวเมีย
ป้าต
แม่น
อ๋อเราต้องไปทำข้าวด่วนได้บัดนี้
ไวทันใจแห้งเลย
ไปทำข่าวด่วน โหดเทพตุกรนี่
เฮ็ดจังไดบัด
โหดแห้ง
ไปได้เอาระบบอันนี้ฮะ
ตอนนี้กำลังเตรียมหมูไว้
ฮะ
เตรียมหมู
เตรียมหมูคอตะแลงเลยนี่หรือจะเอามาเลย
ป้าต
เดี๋ยวมานำ
มืออื่นเลยเสียมาเลย
แม่นมื้ออื่นเลยจะเอามาเลยนี่
ป้าต
ไปคืนเดียวเอาเมียเลยป้าโหดแห้งเลย
เก่งเลยเนาะ
ยอดเลยนั่นแหละทีมงานทำบ่ไปบ่
ไป
ไปนอนคืนไหนกันไปนะ
มันไก่ปะ
เอ้า ขัวเซ
มันบอกไก่นะคุณ
เดี๋ยวนี้มันก็3 โมงอะเนาะ
แม่น
ไปฮอดพอดีค่ำ
เออ
เฮ็ดจังได๋มื้อนี้เนาะ
อยากได้อยากไปอยู่เด้
แม่นอยากไปอยู่
จะอันสิเป็นตะไปบ่
แต่ว่าพังเบิ่งมื้ออื่นบ่
และอื่นและแล่นขึ้นแต่เช้า
มื้ออื่นสิแดงขึ้นแต่เช้าว่านั่นนะ เด้อบ่แอน
โอเคโอเค
เจ้าสิได้ไปบ่
คันว่ายามเช้าสิได้ไปอยู่
ไปพร้อมกัน เดี๋ยวคอยแล่นออกไปหาเจ้ามื้ออื่น
คันว่าตอนนี้ คือสิบ่ได้ไปดอกมื้อนี้นะ
ค่ำเนาะ
มันค่ำเลย
ทำ
ด้วยความที่เฮาแล่นรถกลางค่ำกลางคืนมันอันตราย
โอเคโอเค
อันตรายระมัดระวัง
ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าเพื่อแล่นกลับออกไปแต่พี่
อืม
เอา
ข่าวเด็ดหลีได้นี่
เดือดโคตรๆแฮงเด็ดอีหลีนี่
เด็ดขนาด ตู้ก้อนจะเอาเมียแล้ว
ไปหาสาวคืนเดียว
ไปนะเอารถ
ไปแล้วเอาเลย
ปาต
เพราะว่าสาวนี่เพิ่นโทรแต่พี่เด้ คนที่เพิ่นผู้สาวโทรหาเพิ่นนั่นแล้ว
เอา เอาเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
จะเฮ็ดอะไรกันนี่เราคือแรงแฮะ
เสน่ห์สุดยอดเลยบ่แอนยังยอม
เรามีของบ่
ตัวนี้ก็ยังบ่จัก
ไปเห็นลูกสาวไปงามหรือจีบเอารถแบบนี้
แม่นมันเอาเลย
คารวะบ่เจ้า
แม่นยอมบ่แอนยังยอมเลยนี่
ปะเอาใหม่เลย ปะ
<laughs>
ตะ
เอาไป
ยังบ่ทันฟ้าและยังบ่ทันแล้วกันนี่
เฮ็ดให้เขาสิบ่ใหม่แล้วบาด
เฮ็ดในบ่ใหม่นี่
ตัวนี้ก็ยังบ่จัก
เออ
บ่ฮู้ว่าเราสิเข้าอยู่ใหม่แล้วหรือบ่ใหม่
เมียกลับมาญาติทางนั้นกลับมาใหม่นี่ให้เป็นใดบัดนี้
กะ
จักตัวนี้ก็ได้
เขาจะเปลี่ยนเนี่ยเขาก็เอาหัวไปก่อน
ไปบอกข่าวดีทั้งพ่อ ท้าวพายไป
ทางประตูเนาะ
ว่า นั่นน่ะยาเมียอะไรเนาะ
มาแจ้งแล้วเนี่ยกัน
มาแจ้งมาแจ้ง
เจ้านี่เป็นโทษได้ปะ
เที่ยวแล้วนะเนาะ
ขอโทษแล้ว
เป็นโทษได้เฮ็ดได้ที่เป็นแล้วอ่ะเป็นแล้วลูกเขามาอยู่น้ำเจ้า
อืม
จากเขาเสียจากเขาไปใช่ละ
จะพอบ่ได้นำเนาะ เขาก็เว้าอยู่
บ้าน เขาให้เมื่อนำขันเจ้าอยากเห็นเมียเจ้าให้เมื่อนำเมื่อนอนถ่าอยู่นะหัน มือเพิ่นมาเว้านั่นนี่นี่
พอทำก้อน เฮ้ย
เลย
บ่ห้านเราอะไรบ้านละญาติ
พอทำไพ่เสียเจ้าก้อนเสียเมียอะไรเขาส่งมานะ
เออเออเอาก็เอา
โอ้ยเอามาเราเอาเถอะให้น่าบอกอยู่นี่
ยินดีนำเล่าอยู่บ่
เออ
บอกเฒ่านี่เจ้าจะเป็นบ้านะมายิง
ยินดียินดีอยู่พระเจ้าหมักกันแล้วก็
กับหมู่กับคู่
อ๋อ
ยา
ยินดีกับหมู่คู่บ่
เออเออ
เตรียมหมูไว้พ่อเฒ่า
เตรียมมือไว้
สิคอมื้อแลงนี่
เพิ่นว่าได้
มื้ออื่นน่ะสิเอามาวะ
คันออกมาแล้วมื้ออื่นเราไปผูกแขนนะเฮา
โห ว่ามื่นมันก็ว่ากับกูเอาเมียไปเลยกูฮอดมึงเถอะ
เอาสิได้พาพ่อเฒ่าพายไป หาไปงานแต่งอีกแล้ว งานแต่งพ่อเฒ่าก้อน
ยาแล้วตอนแรกตั้งของบุญจะเช่าแล้วก็แล้วดอก
เนาะพ่อเฒ่าเนาะพาเมืองตอนจะช่วยมื้ออื่นเนาะถ้าว่านั่นกะ ถ้าว่าเพิ่นลงมา
มื้ออื่นบ่อันตั้งกองบุญ
มืออื่น
เฮ็ดบุญนำลูกนำหลาน
เออมืออื่น
น่าบ่เชื่อ
ยังว่าแล้วถามว่า
ข่าวสดๆร้อนๆ
เอ้ามันก็คือบ่แพ้บ่ไอ้น้องนะมัน อีคนอีเพลงเขา เนาะ
เขายังเขาบ่ฮอดคนนี้
เอามาได้
คือ
ก็ว่าแล้ว
ยันบ่ฮอดก็มีเอ้ยน้องมันละเขต เอ้ยน้องมันละเขตแล้ว
ก็หัวจักกันแล้วจังหวะอันจังหวะมันสิบ่ฮ้อนบ่
เขายันเขาบ่ฮอด
คนละบ้านเนาะอยู่ไกลกันเนาะ
มื้อน่ะว่าถ้าแต่ก็หายบักกว้างมันก็พอแหวกู้แน่ว่าพอแล้วกูก็พัก
โอ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยดูก้อนนี่โหดอะลี
เสียได้
เอาเมียล่ะขึ้นไปกับทิศอ่องพาขึ้นไปเอาเมียล่ะ โอ้เด้อ พาเพิ่นมาหาทางด้านสาวพรเนาะพี่น้องอยู่บ้านลงคันคู แต่ว่าทางสาวพรบ่อยู่เพิ่นไปหาเห็ดปวกว่าซั่นเนาะ ก็อยู่แต่ ลูกสาวลาวพี่น้องเอ้ย ลูกสาวพ่อเฒ่าก็
ถามว่าไปตอนแรกกูแหละทางเข้าแม่นไปนั่น
ลูกสาวพ่อเฒ่าก็ พี่น้องเอ้ย ฟังเบิ่งพี่น้องเนาะคลิปเรื่องพ่อเฒ่าก้อนนี่ก็จังใดก็ต้องไปได้ฮู้ได้เห็นกันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าฟังเบิ่งแต่ตอนแรกนี่บางทีพ่อแพทย์ น่าจะบ่ได้ไปบางเทื่อเนาะหรือบางทีสิแล่นขึ้นแต่เช้าแต่เลิก สิแล่นขึ้นไปหาทางด้านประตูก้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
คนนั่น
ไปวานนี่บ่ภาษาเรือไป
ไปว่านนี่ไปว่านนี่หลังจากเลิกจากมาแล้วก็ไป
อ๋อ
เอาบ้านใดเลยบัด
คนทางครัวเซบังไฟผู้
เอาไก่ได้
เอาไก่ได้ป่ะนี่
ไอ้ก็ยาดอกมันก็มือบ้านมันเอง
อายุเท่าไหร่นะ
อายุประมาณ
ชาวป่ายบ่
20 กว่าปีนี่แหละ
22บ่
แม่น
ว่า
บางนาวค่อยออกเงียกเงียกเลยนะค่อยงึด
<laughs>
เพิ่นไปเมื่อวานนี่
เฮ้ยเงือดอหลีได้ 22 ปี
เพิ่นก็โทรมาบอกว่าเฒ่าบ่
บ่ผมไม่ได้เอาเบอร์นำกันเนาะ
เอาบ่แอนเป็น
โอ้ยเอา
แม่ห้างบ่หรือว่าเป็นผู้สาวชดนี่
ผู้สาว
ผู้สาวเลย
<laughs>
ว้าไปเว้านี่ไหนนะ
อันนี้บ่เอ็นก็ยังบ่ฮู้
ตายนครลมนั่นแหละสินะตายนครลม
โอ้คืนเดียวนะไม่เท่า
ว่าม่วนว่าดี
โอ
ตาย้น้ำเงินมันยิงนะ
แม่นบ่
เออตายน้ำ
แม่ยิงอะตายน้ำเงินตายน้ำคารม
เนี่ยถือของ
เงินนี่อ้ายก็มีนี่
เออ
คำที่ให้นี่
เออ
เจ้านี่นะ
โอ้
แล้วมันถือ
ก็ตายน้ำแล้วเด็กน้อยตายน้ำผู้เฒ่า
มันถือของดีมันบ่จักแล้ว
ว่าเตอ
คือค่าลมพอตู้ก้อนบ่จัก
<laughs> เออถือคารม
โอ้ยท้องร้องมึงโลดมันอยู่ได้จากน้ำชอบมึงโลด
เออ
ว่าบ่เชื่อไม่ใหญ่นี่
เออ
ก็เอาเด็กน้อยขนาดนี้มันจะอยู่น้ำใจสักน้ำ
อืม
บ่อัน
มันเราได้หลายน้ำเนาะ
เมียละคนเมื่อกี้นี่ก็ อายุ15ได้ที่ปบเมื่อน่ะ
เอ อนั่นแหละมันที่มันทุ่มเทเอาเงินเจ้าจะมาขมือปอมไป
อื
เจ้าเห็ดบังโลดชอบบังโลดเขามันเป็นความแม่ว่ามันจะ
ม
เว้า
อยู่ทนน่ะจำได้
เว้าความมันขี้ไล่เฮ็ดได้จังยาบ่ย่านกับเจ้าใหม่บ่สมมุติว่ายังบ่ได้จบได้ตามที่
ครับ ฟังหน่อยว่าครับการได้ยินข่าวเจ้าพิษเข้ามาได้
พี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องจะนักคลิปนี้พอน้องแฝดก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องจะไหนก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเนาะกดหนึ่งโป้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็ขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องสบายดี